รีวิวไฟฉายตราช้างรุ่น 583 LED รุ่นนี้มีจอแสดงสถานะแบตเตอรี่เป็นแบบระบบดิจิตอลแสดงสถานะเป็นชั่วโมงนะครับว่าใช้งานได้กี่ชั่วโมง สวิตช์เปิดปิดเป็นแบบปุ่มกดนะครับ ไฟฉายรุ่นนี้จะมี 3 โหมดด้วยกัน โหมดที่ 1 ความสว่างสูงสุดจะใช้งานต่อเนื่องได้นาน 10 ชั่วโมงนะครับ โหมดที่ 2 ความสว่างระดับกลางจะใช้งานได้นานต่อเนื่อง 20 ชั่วโมง โหมดที่ 3 จะเป็นโหมดไฟกระพริบนะครับ จะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 40 ชั่วโมง ไฟแรงสุด ไฟกลาง ไฟกระพริบจะเป็นการกระพริบเป็นจังหวะช้าๆแบบนี้นะครับ โดยการเปิดไฟกระพริบจะต้องกดปุ่มสวิตช์ค้างไว้นะครับ ไฟฉายถึงจะเป็นโหมดกระพริบ ไฟฉายรุ่นนี้มีหน้ากว้างที่ 7 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 8 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักของไฟฉายรวมกับสายคาดหัวจะอยู่ที่ 191 กรัมนะครับ แผ่นรองยางตรงนี้จะช่วยลดการอับชื้นนะครับ เวลาเราใช้งานไปนานๆ เราสามารถเอาน้ำมาล้างออกได้นะครับ คราบเหงื่ออะไรตรงนี้ จะเป็นช่องเสียบชาร์จแบต 2 รูแบบนี้นะครับ เป็นหัวชาร์จ 2 รูแบบนี้จะทำให้ชาร์จแบตได้เร็วขึ้นมากกว่ารุ่นรูเดียวนะครับ ไฟฉายสามารถปรับก้มเงยได้นะครับ ปรับลงมาสุดแบบนี้เลย ด้านในตรงนี้ก็จะระบุรายละเอียดของไฟฉายนะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นโมเดล 583 LED กำลังไฟ 100 วัตต์ ส่องได้ทั้งใกล้และส่องไกลในระยะ 1,000 เมตร ไฟฉายสามารถใช้งานลุยฝนได้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่สามารถเอาไปดำน้ำได้ ไฟฉายรุ่นนี้จะมีสีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงขาวหรือว่าแสงเหลือง ตัวไฟฉายก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ ไฟฉายตาช้างรุ่นใหม่ๆ จะไม่มีหน้าจอกระจกแล้วนะครับ ทุกรุ่นจะเป็นพลาสติกหมดเลย เพื่อลดน้ำหนักของตัวไฟฉายแล้วก็ป้องกันการตกแตก ตรงนี้จะมีซีลยางมาให้อย่างหนาเลยครับ เวลาไปใช้งานลุยฝนหนักๆไม่ต้องกลัวเลยน้ำไม่เข้าแน่นอน ไฟฉายแสงขาว สวิตช์เปิดปิดจะเป็นสีขาว ซีลกันน้ำช่องชาร์จแบตก็จะเป็นสีขาว สติกเกอร์ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว สังเกตไฟฉายตาช้างของแท้จะเป็นรูปช้างแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉายแสงขาวเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟฉายแสงเหลืองนะครับ จะนิยมใช้ในการส่องสัตว์ ความแตกต่างของแสงไฟก็จะประมาณนี้ครับ ไฟฉายแสงเหลืองสวิตช์เปิดปิดนะครับ ซีลยางจะเป็นสีเหลือง ตรงนี้ก็เป็นสีเหลือง สติกเกอร์ตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองครับ ภายใน 1 ชุด ลูกค้าจะได้รับไฟฉาย 1 ตัว สายชาร์จแบต 1 อัน สายคาดหัวแบบนี้ 1 อันนะครับ รุ่นนี้สายคาดหัวจะเป็นสีนี้ และสติกเกอร์ตาช้าง 1 อัน กล่องใส่ไฟฉาย 1 อัน กล่องใส่ไฟฉายก็จะระบุชื่อรุ่นชัดเจนนะครับ รุ่น 583 LED หัวเล็กน้ำหนักเบา หลอดไฟ LED 100 วัตต์ ส่องได้ทั้งใกล้ไกล ใช้งานลุยฝนได้ มีจอบอกสถานะการใช้งานคงเหลือนะครับ เป็นชั่วโมง และอย่าลืมสังเกตสัญลักษณ์ตาช้างตรงนี้นะครับ รูปช้างจะต้องเป็นช้างแบบนี้ สายชาร์จแบตจะมาเป็นแบบสายชาร์จแบต USB Type A แบบนี้นะครับ ให้มาพร้อมกับหัวชาร์จ เสียบสายชาร์จแบตเข้ากับหัวชาร์จแบบนี้นะครับนำหัวชาร์จอีกด้านนะครับ มาเสียบเข้ากับไฟฉาย สายชาร์จตัวนี้จะไม่มีไฟแสดงสถานะอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตให้ดู เสียบปลั๊ก เวลาชาร์จแบตไฟจะวิ่งแบบนี้นะครับ และเมื่อแบตเตอรี่เต็มไฟตรงนี้จะหยุดนิ่ง ก็สามารถถอดสายชาร์จแบตไปใช้งานได้เลยครับ ไฟฉายตาช้างรุ่นนี้เราสามารถชาร์จแบตกับแบตเตอรี่สำรองแบบนี้ได้นะครับ เสียบสายชาร์จครับ เสียบเข้ากับแบตเตอรี่สำรอง ก็จะสามารถชาร์จแบตได้แบบนี้เลยนะครับ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้ในการเดินป่านะครับ หรือว่าอยู่ตามทุ่งนาไม่ค่อยมีไฟฟ้านะครับ เราพกแบตเตอรี่สำรองไว้แบบนี้ 1 ก้อน แล้วก็ไฟฉายตัวนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้เลยครับ ไฟฉายรุ่นนี้บรรจุแบตเตอรี่ลิเธียมแท้นะครับ 2 ก้อน สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 10-40 ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ชาร์จแบตเต็ม 1 ครั้ง เปิดใช้งานต่อเนื่องได้นานกี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทดสอบการใช้งานไฟฉายตาช้างรุ่น 583 เราจะมาดูความทนของแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ว่าชาร์จแบตเต็ม 1 ครั้งจะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานกี่ชั่วโมง ไฟฉายแสงเหลืองผมจะเปิดไฟสว่างสุดต่อเนื่องนะครับ โดยสถานะจะบอกว่าจะใช้งานได้นาน 10 ชั่วโมง ส่วนไฟฉายแสงขาวผมจะเปิดไว้ที่ไฟกลางนะครับ สถานะแบตเตอรี่บอกว่าจะใช้งานได้ 20 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันครับโดยที่ผมจะเปิดไฟฉายทิ้งไว้แบบนี้ไม่ปิดไฟฉายเลยนะครับ เริ่มทดสอบเวลา 5 ทุ่ม 55 นาทีของวันที่ 15 นะครับ ตอนนี้เวลา 7 โมง 59 นาทีของวันที่ 16 นะครับ ครบ 8 ชั่วโมงเต็ม ไฟฉายแสงเหลืองเป็นตัวที่เปิดไฟสว่างสุดต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้สถานะแบตเตอรี่เหลือ 8 ชั่วโมง ส่วนไฟแสงขาวเป็นตัวที่เปิดไฟกลางต่อเนื่องครับ ตอนนี้สถานะแบตเตอรี่เหลือ 14 ชั่วโมง เดี๋ยวครบ 10 ชั่วโมงเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าไฟฉายแบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่า ตอนนี้เวลา 10 โมง 55 นาทีของวันที่ 16 นะครับ ครบ 10 ชั่วโมงเต็ม ไฟฉายแสงเหลืองเป็นตัวที่เปิดไฟสว่างสุด และไฟฉายแสงขาวเป็นตัวเปิดไฟกลางนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่บอกว่ายังใช้ได้อีก 7 ชั่วโมง ส่วนไฟกลางแบตเตอรี่ยังใช้ได้อีก 14 ชั่วโมงนะครับ ก็ขอสรุปการใช้งานเลยนะครับ ไฟฉายสามารถเปิดไฟสว่างสุดต่อเนื่อง และไฟกลางต่อเนื่องอยู่ได้นานมากกว่า 10 ชั่วโมงแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะไปส่องในที่มืดให้ดูนะครับว่าไฟฉายรุ่นนี้จะสว่างมากแค่ไหน ทดสอบความสว่างไฟฉายตาช้างรุ่น 583 กดครั้งแรกจะเป็นไฟสว่างมากแบบนี้นะครับ กดครั้งที่ 2 จะเป็นไฟกลาง กดครั้งที่ 3 ไฟจะดับ กดแช่ไว้ไฟจะกระพริบนะครับ ตัวนี้เป็นไฟแสงเหลืองนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟแสงขาว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟฉายจะสามารถส่องได้ไกลแค่ไหนนะครับ ไฟฉายสามารถส่องสว่างได้ไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไฟแสงขาวและไฟแสงเหลืองให้ดูนะครับ ฝั่งขวาคือไฟแสงเหลือง ฝั่งซ้ายคือไฟแสงขาวนะครับ ความแตกต่างของสีก็จะประมาณนี้ อันนี้คือไฟแรงสุดทั้งคู่นะครับ ไฟกลางทั้งคู่ครับ และไฟกระพริบทั้งคู่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟฉายตาช้างรุ่น 583 LED รุ่นนี้ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ จากปกติราคา 649 บาท ลดเหลือราคา 590 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มทั่วประเทศครับ พื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่ม ส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินและแบบเก็บเงินปลายทาง สินค้าของทางร้านเป็นไฟฉายตาช้างของแท้ มีการรับประกันสินค้า เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดการรับประกันเอาไว้ในโพสต์นะครับสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อ สามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ก็ได้ครับ ไม่แนะนำให้ส่งที่อยู่มาในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ